ครับวันนี้ <coughs> หมู่เอ๋นะครับ จะพาไปจับจั๊กจั่นนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ จั๊กจั่นครับ เขาเพิ่งออกจากลอกคราบนะครับท่านผู้ชมเนี่ย อ่านี่ครับท่านผู้ชม จั๊กจั่นนะครับท่านผู้ชมนี่สองตัวแล้วไม้นี่ก็มีครับท่านผู้ชม กำลังจะออกนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ เนี่ยออกจากลอกคราบนะครับท่านผู้ชม นี่ครับลอกคราบที่เขาออกมานะครับท่านผู้ชมเราตามไปต่อนะครับท่านผู้ชมว่าเราจะได้เยอะไหมครับ โอ้โหต้นนี้นะครับท่านผู้ชมสามตัวแล้วครับท่านผู้ชม สี่ตัวนะครับต้นเดียวครับ เนี่ย ต้นเดียวนะครับสี่ตัวนะครับท่านผู้ชม เนี่ย โอ้ นี่นะครับท่านผู้ชม นี่ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ แล้วก็ตัวนี้ด้วยครับท่านผู้ชมนี่ นี่นะครับท่านผู้ชม เขาเรียกจั๊กจั่นนะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้เขากำลังออกมานะครับท่านผู้ชม ดูไต่เต็มมือผมเลย นี่อยู่ใต้รากไม้นะครับท่านผู้ชม กำลังจะออกมานะครับท่านผู้ชมดู กำลังออกมาครับเนี่ยนี่นะครับท่านผู้ชมเนี่ย นี่ครับ นี่ครับโอ้โห เขาเรียกจั๊กจั่นนะครับท่านผู้ชม นี่เราก็เจอแล้วครับท่านผู้ชม ก็เจอเรื่อยๆนะครับช่วงนี้เขากำลังจะขึ้น ขึ้นจากดินนะครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมเฮ้ย นี่ครับท่านผู้ชมตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง นี่นี่นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมเยอะมากนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ กำลังขึ้นโผล่มาเลยท่านผู้ชมนี่นี่ นี่ นี่ครับ นี่ครับ จั๊กจั่นนะครับ เพิ่งออก โอเคครับตามต่อครับ แล้วครับท่านผู้ชมนี่ นี่อยู่ตาม เขาเพิ่งขุดมาจากดินนะครับท่านผู้ชม กินนะครับท่านผู้ชมดู นี่นะครับ ช่วยหาหน่อยสิ เขาก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม เวลาใครได้ยินเสียงเขาร้องแบบโอ้โหเสียงดังแบบ หนวกหูมากนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม โอ้โหนี่ นี่ครับท่านผู้ชมนี่ สองตัวเลยเนี่ย สองตัวครับเนี่ยท่านผู้ชมนี่ตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ มีอีกตัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชม กำลังจะกางปีกสวยเลยครับท่านผู้ชมเนี่ย แล้วทำไมสีไม่เหมือนกันครับผมก็ไม่รู้นะ มันสีไม่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม น่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมียเปล่า ผมก็ไม่รู้ครับ ใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะครับท่านผู้ชม ไต่เยอะมาก ขึ้นตามธรรมชาตินะครับ แต่ผมเอาไปเก็บแล้ว เยอะอยู่ที่ผมเอาไปเก็บไว้ครับ อันนี้ผมมาเก็บรอบสองครับท่านผู้ชมตกใจหมดแล้วครับท่านผู้ชม นี่นี่ โอ้โหผมมองไม่ได้ดูเลยเมื่อกี้เดินไปครับท่านผู้ชมนี่ งูอะไรวะเนี่ย โอ้ไปไป ไม่ไปครับท่านผู้ชมไม่มีครับ ผมก็ลืมมองครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่างูอะไรครับท่านผู้ชม โอ้โห เขาก็น่าจะมาหากินเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม น่าจะมาหากินเหมือนกันนะมั้ง น่ากลัวมากครับท่านผู้ชมเนี่ย นี่อยู่ต้นเดียวกันเลยครับเนี่ยนี่ อยู่นู่นนะครับจักจั่นนู่นนี่ นี่ครับ เก็บไปเรื่อยๆครับ นี่อีกตัวหนึ่งครับท่านผู้ชม นี่ตัวหนึ่งครับผม อ้าวต้นนี้ก็สามตัวนะครับท่านผู้ชม สามตัวสวยๆครับ นี่อยู่ข้างล่างอีกตัวอยู่ข้างล่างนี่ตัวนึง นี่สี่ตัวอ้าวแอบอยู่ตัวนี้เองอ่ะ ห้าตัวนะครับท่านผู้ชม ห้าตัวไต่ไปไหนแล้ว เยอะมากครับท่านผู้ชมช่วงนี้เขากำลังออกครับหน้าแรง นี่กำลังออก เดี๋ยวเดี๋ยวบินแล้วบินแล้วจะบินแล้ว มากครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่มาก นี่ครับ ตัวใหญ่มากครับท่านผู้ชมนี่ก็น่าจะออกจากตัวนี้นะตัวนี้ น่าจะออกจากตัวนี้ครับท่านผู้ชม นี่ครับ เก็บมา ยังไม่ออก ยังไม่ออก อันนี้ยังไม่ออกจากฝักเลยครับนี่คือ นี่เยอะมากครับ เก็บไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมกำลังจะออกมานะครับท่านผู้ชมดู กำลังออกมาครับเขาเรียกจั๊กจั่นนะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้เขากำลังออกมานะครับท่านผู้ชม ดูไต่เต็มมือผมเลย นี่ครับท่านผู้ชมนี่ นี่ ออกจากลอกคราบนะครับท่านผู้ชมดู จั๊กจั่นที่เราได้นะครับท่านผู้ชมโอ้โหเยอะมาก ยังมีอีกนะครับท่านผู้ชม เยอะนะครับ เยอะมากครับเดี๋ยวตามไปต่อครับว่าเราจะได้เยอะขนาดไหนครับท่านผู้ชมโอเค น้อยจะหาอะไร อันนี้ เอาแน่นอนนะครับท่านผู้ชม แมวน้อยน่าจะมาหาจั๊กจั่นนะครับท่านผู้ชมน่าจะมาหาจั๊กจั่นช่วยผมนะครับท่านผู้ชมดู หาแล้วหาแล้วอยู่ไหนหาดิ หาสิหาสิเจ้าแมวน้อย อ่ากำลังดื้อเลยครับท่านผู้ชมดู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 มัน หาเจอเปล่าครับโอเค เจอแล้วครับท่านผู้ชมนี่ นี่แมวมันอยู่นี่เจ้าแมวสองตัวแล้วครับนี่ นี่สองตัวแล้วครับนี่อยู่นี่ตัวนี้ก็ นี่ตัวหนึ่งขอนเดียวนะครับท่านผู้ชมสองตัว ตัวนี้ตัวนี้ สองตัวเลยครับท่านผู้ชมเนี่ย เจ้าแมวก็มาหาช่วยนะครับท่านผู้ชมเจ้าแมวน้อย เออหาช่วยหน่อย เดี๋ยวครับตามต่อแล้วครับท่านผู้ชม รวมเจอแล้วตัวนึงนะครับท่านผู้ชม ตัวกำลังน่ารักเลยครับท่านผู้ชม โอเคครับตามไปต่อนะครับ อ่า หาเจอไหมเนี่ยเจ้าแมวนี่ โอ้กำลังซนแล้วครับท่านผู้ชมเนี่ย สามตัวเอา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 ไปไหนแล้วหาเจอไหมเนี่ย เอาเอาเอา โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ หมู่เอ๋พาเที่ยวขอบคุณครับ